สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ชื่อฝ้ายนะคะ
ชื่อบอลนะครับ
วันนี้เรามากันที่นี่ทำไมคะคุณบอส
ก็คือวันนี้เรามาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอัญชันก็คือเราจะมาทุกคนมาดูว่าแนวทางการปฏิบัติของผู้ประกอบอาหารผู้ปรุงอาหารผู้เสิร์ฟและผู้ให้บริการที่ดีเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เข้าไปในร้านกันเถอะครับ
ไปกันค่ะ
เริ่มจากการบริการที่ดีของผู้เสิร์ฟและผู้ให้บริการ เมื่อลูกค้าเดินเข้ามาในร้าน พนักงานบริการต้อนรับด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เลือกโต๊ะที่มีขนาดพอดี พอเหมาะกับจำนวนลูกค้า
สวัสดีครับมากี่ที่ครับ
สวัสดีครับ เจ็ดที่ครับ
เจ็ดที่นะครับเดี๋ยวเชิญด้านในเลย
ได้ค่ะ
มีการแนะนำรายการอาหาร และรายการอาหารที่นำมาให้ลูกค้า
ครับเดี๋ยวดูเมนูก่อนนะครับเราสามารถเลือกสั่งเมนูอาหารเครื่องดื่มก่อนได้เลยนะครับ
มีรูปเล่มที่สะอาด มีราคาปัจจุบันทุกรายการ พนักงานเสิร์ฟจดทุกครั้งที่ลูกค้าสั่งอย่างถูกต้องและชัดเจน เมื่อรับคำสั่งเสร็จ มีการอ่านทวนคำสั่งรายการอาหารให้ลูกค้าฟัง
รายการอาหารนิดนึงนะครับมีก๋วยเตี๋ยวอัญชันเส้นเล็กหมูกรอบกับหมูย่างหนึ่งที่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหกชิ้นเส้นเล็กหมูรวมหนึ่งที่นะครับเครื่องดื่มเป็นอัญชันมิ้วหนึ่งที่ และก็ชาไทยไม่หวานหนึ่งที่ครับ
ครับ
รายอาหารเดี๋ยวรบกวนรอสักครู่นะครับ
ในด้านการปฏิบัติงานของผู้ปรุงอาหาร มีการแต่งกายสะอาด สวมเสื้อมีแขน ผูกผ้ากันเปื้อน และสวมหมวกคลุมผม ผู้ปรุงอาหารใช้อุปกรณ์ที่สะอาดหยิบจับอาหาร ไม่ใช้มือหยิบหรือจับอาหารโดยตรง รวมไปถึงในด้านสถานที่ประกอบอาหาร มีความสะอาด เป็นระเบียบ และจัดเป็นสัดส่วน นอกจากนี้ ทางร้านยังมีการใช้เครื่องล้างจานในการทำความสะอาด เพื่อความปลอดภัยของลูกค้า มีการเสิร์ฟอาหารอย่างถูกต้อง ไม่ให้มือสัมผัสถูกอาหาร
เพื่อให้เป็นภาพชัดเจนที่ยิ่งขึ้นนะคะ เราไปสัมภาษณ์กับทางเจ้าของร้านกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอให้พี่แจแนะนำตัว แล้วก็แนะนำร้านค่ะ ว่าเป็นมีความเป็นมายังไงอะไรยังไงอะค่ะ
โอเคสวัสดีครับผมชื่อแป๊ะนะครับเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวอัญชัน ร้านของเราเนี่ยก็ตอนนี้เปิดมาได้ประมาณ14 ปีละ
อืม
ก็ จุดเริ่มต้นของร้านเราก็คือ จริงๆผมตั้งใจเปิดให้ภรรยาดูแลเพราะว่าชื่อของร้านเองก็เป็นชื่อของภรรยาแต่ว่า ย้อนกลับไป10 กว่าปีตอนนั้นยังเป็นแฟนกันอยู่
อ๋อ
ก็เปิดก็ทำมาด้วยกันแฟนผมชื่อออนอัญชัน
อ๋อ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของร้านก๋วยเตี๋ยวอัญชัน
จากที่เราลองไปหาข้อมูลมาแล้วก็โดยตัวผมเองก็เคยมาทานที่ร้านเนี้ยครับ
ครับ
เราก็เห็นว่า ลูกค้าหลายๆคนก็คือมาประจำแล้วก็อย่างตัวคนอย่างเด็กมชเองหรือว่าคนที่อยู่แถวนี้เองก็มาเป็นประจำเนี่ยครับเราก็เลยอยากรู้ว่า
ครับ
ทางร้านมีแนวการปฏิบัติไหมในการดูแลความสะอาดหรือว่าหลักการในการให้บริการเนี่ยครับพอจะช่วยเล่าคร่าวๆได้ไหมครับ
โอเค เอาเรื่อง process การทำอาหารก่อน
ครับ
วัตถุดิบ ส่วนใหญ่ ที่เราสั่งเข้ามาเนี่ยก็ อย่างหมู หมูนี่เป็นวัตถุดิบหลักหมูกระดูกอะไรทั้งหลายเราจะสั่งจากบริษัทเราไม่ได้ซื้อจากตลาด
อืม
ไม่ได้หมายความว่าตลาดไม่สะอาดนะแต่เรา make sure เพราะว่าพอเราเริ่มโตเนี่ยมันเริ่มออกไปในหลายทิศทางเพราะฉะนั้นเราก็ save ไว้ก่อน เราก็จะสั่งจากบริษัทอย่างหมูก็จะมีจากแมคโครกับ หมูอินเตอร์ สองที่ซึ่งเป็นจริงๆมันเป็นหมูที่
อืม
freeze มาก่อนการ freeze ในอุณหภูมิต่ำๆเนี่ย มันก็จะช่วยเรื่องการลดแบคทีเรียไปได้ระดับหนึ่งละ นี่มาที่ร้านเนี่ย เราก็มา process ต่อ แล้วทุกอย่างในร้านจะเป็นวันต่อวัน นะครับ หมูจะวันต่อวัน มีเฉพาะหมูหมักซึ่งมันจะต้องหมักไว้ข้ามวันแค่นั้นเองแต่เราก็จะหมักผ่าน process ที่มัน safety ของเราแหละ เราเองประเมินลูกค้าในแต่ละวันเนี่ยมันไม่ค่อยเท่ากัน
อืม
เราก็จะทำตี safe เลย
อ๋อ
ให้มันแบบวันต่อวันจริงๆ
อืม
มันก็จะหมดเพราะฉะนั้น เรื่องวัตถุดิบข้ามวันก็จะตัดออกไปก็จะไม่มี แม้กระทั่งในเรื่องของผัก ผักผมก็จะประเมินวันต่อวันน้ำซุป ก็จะเป็นวันต่อวันที่ร้านไม่ได้เก็บน้ำซุปของวันนี้สต็อกเพื่อที่จะต้มวันต่อไปเพราะว่าจริงๆแล้วเราเองเราใช้กระดูกเยอะมากอยู่แล้วเราสามารถทำตั้งแต่เช้าให้รสชาติมันออกมานิ่งได้ถึงตอนเราเริ่มขาย8 โมง ตี 3ตี 4เราก็เริ่มละ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้น จะไม่มีน้ำซุปวันนี้ไปขายวันต่อไปแต่ด้วยความเป็นโอเพน บางครั้งมันก็มีแมลงบ้าง
อืม
ซึ่ง ผมเคยมีความคิดว่าจะใช้ยาฆ่าแมลงในการกำจัดแต่สุดท้ายแล้ว เรากลัวมันจะไปปนเปื้อน บางครั้งกับมาตรการที่เราทำได้ก็คือคุมให้ได้มากที่สุด นะฮะก็ทำความสะอาดให้ได้เยอะที่สุดให้มันมีแมลง ในแอเรียน้อยที่สุด แต่มันก็ยังมีบ้างเพราะว่ามันมาตามท่อดังนั้นมาตรการที่เราใช้ควบคุมตรงนี้ก็ คือการทำความสะอาดเป็นหลักนะฮะแต่ถ้ามันมีอุบัติเหตุหลุดไปถึงลูกค้า ทางร้านเราก็ยินดีเปลี่ยนให้นะฮะแล้วก็ที่เราทำกันมาเป็นมาตรฐานคือเราจะไม่คิดเงินต้นนั้นนะฮะเพราะเราก็เข้าใจ แล้วก็เข้าใจลูกค้าว่าเขามาทานเขาก็ต้องคาดหวังอะไรที่มัน 100% อยู่แล้วนะฮะ โอเคในส่วนของเรื่องการให้บริการลูกค้าเราแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกคือคนรับ ก็คือคนรับออเดอร์พนักงานต้อนรับก็จะเน้นตั้งแต่หน้าร้าน เข้ามาก็ต้องต้อนรับกลับออกไปก็ต้องขอบคุณและที่สำคัญบนโต๊ะอาหารเราจะเน้นเรื่องความครบ ก็จะเน้นให้น้องๆเนี่ยสอบถามว่าได้อาหารครบไหมตามอาหารได้ช้าหรือเปล่าอะไรยังไงหรือเปล่า เราเองก็ ต้องบริหารทั้งในเรื่องของรสชาติแล้วก็อารมณ์ของลูกค้าให้ได้เยอะที่สุดส่วนของการบริการอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องการคิดเงินให้พนักงานเนี่ยเอาบิลมาให้ลูกค้า ที่โต๊ะก่อน เพื่อที่จะให้ลูกค้าตรวจสอบก่อนว่ามันถูกต้องไหม แล้วรบกวนลูกค้าเดินเช็คบิลที่เคาน์เตอร์อีกทีเพราะว่า มันมีที่มาที่ไปคือเราพยายามให้มันตรงไปตรงมาเรื่องการทอนเงิน ตรงแคชเชียร์ก็จะมีกล้องวงจรปิดอยู่ซึ่งบางครั้งเนี่ย ทอนเงินผิดก็มี อะไรลูกค้าให้แบงค์ร้อยแต่ว่าจำเป็นแบงค์พันก็มีให้แบงค์พันจำเป็นแบงค์ร้อยก็มีแล้วแต่อะไรเงี้ยสามารถ recheck ได้อันนี้คือในมุมมองของเรา
ขอบคุณสำหรับการให้ข้อมูลในวันนี้มากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับ
ตอนนี้เราก็ทานกันอิ่มมากแล้วนะคะ คือร้านนี้คือก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากแล้วก็สะอาดมากด้วย
นั่นน่ะสิครับตอนนี้ก็คือเท่าที่เราดูมาเนี่ยก็คือทางร้านมีทั้งแนวทางการปฏิบัติในการดูแลตั้งแต่ขั้นตอนการรับอาหาร การเสิร์ฟอาหารหรือว่าการปรุงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาย้อนกลับไปดูกันนะครับว่าแนวทางการปฏิบัติที่ดีของผู้ประกอบอาหารผู้ปรุงอาหาร ผู้เสิร์ฟและผู้ให้บริการเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
พนักงานบริการมีการต้อนรับ การแนะนำรายการอาหาร การรับคำสั่ง และการเสิร์ฟอาหารที่ดี ผู้ปรุงอาหารแต่งกายถูกสุขลักษณะ ใช้อุปกรณ์ที่สะอาดหยิบจับอาหาร สถานที่ปรุงอาหารสะอาดและเป็นระเบียบ ผู้ประกอบการคำนึงถึงความสะอาดและความปลอดภัยของผู้บริโภค
จากที่ย้อนดูมานะคะ ทางร้านมีแนวทางปฏิบัติที่ดีมากๆเลยในการบริการแก่ลูกค้านะคะ ส่วนคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ